สอง jk มานำเสนอรถราคาตัดเงินสดกันนะคะ คันนี้เป็นเก๋ง ห้า ประตูค่ะทุกท่านได้รับความนิยมกันมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรถ Honda Jazz ค่ะ Honda Jazz ปี ศูนย์ห้า รถสวยไม่เคยมีอุบัติเหตุ รถเคยติดแก๊สแต่ว่าถอดออกไปนานแล้วนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานค่ะ สามารถใช้งานกันได้ปกติ เครื่องดี เกียร์ดี สีสันพอได้ ภายในสะอาดค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะทุกท่านพวงมาลัยเป็น power นะคะ รถสามารถขับขี่ได้สบายค่ะ ราคาเพียง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น เบาะหลังพับได้เพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้กว้างๆเลยนะคะ แจ๊สปี ศูนย์ห้า นะคะทุกท่านไปตามสภาพเลยนะคะ เป็นรถยนต์มือสอง ย่อมมีตำหนิกันบ้างตามกาลเวลาและอายุของการใช้งานค่ะ ทางด้านเจ้าของเน้นขายเงินสดนะคะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโทรคุยโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ นัดวันเวลากันล่วงหน้านะคะ และไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านโดยตรงค่ะ แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ